สวัสดีครับเนี่ยช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ก็ อัดไปแล้วนะ หลุดไปแล้วนะกับ Spider-Man Noir นั่นเองนะครับ ก็เป็น การ์ดใหม่1ใบเนาะในซีซั่นนี้นั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่า ปัญหาของมันนะคือเก่ง โอเค เก่งไม่เถียง แต่ปัญหามันคือ combo พี่เล่น combo โดยที่ขัดบอร์ดไม่ได้เลย บอร์ดโดนขัดหนักๆไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้คุณพ่อเล่น Spider-Man Noir deck แรกที่ลองได้ลองแล้ว ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าโครงมันโอเคนั่นเองกับโครงค้อนนั่นเองนะฮะ ก็ ใส่1จี้มาเพิ่มเพื่อที่จะทำให้ มีบอร์ดถึง8 เพราะว่า Spider-Man Noir มันบอกว่า เปิดตัวถ้าการ์ดทั้งหมดในสนามเราไม่รวมตัวมันมี Energy รวมกันเป็น8พอดีเป๊ะ Spider-Man Noir มันจะเอา top deck 1ใบมากลายเป็น08ให้เรานั่นเองนะครับทำให้ ได้ตัวใหญ่1ตัวนั่นเองเนาะก็ใส่ตัวพวกนี้มาแล้วก็คือกรณีที่โตไม่ขึ้นเราก็ใช้เป็น Werewolf by Night มา เป็นท่าเสริมท่าที่2ของเรานั่นเอง เพิ่มหว่องมาเพื่อที่จะ เล่นกับSpider-man Noir เนาะเพราะว่าคุณพ่อไม่รู้จะเอา4จี้ตัวไหนมาใส่ดี ก็เลยเอาหว่องมาเนาะ มันค่อนข้างโอเคนะ หรือว่าจริงๆอาจจะลองถ้ามีใบอื่นที่ดีกว่านี้อาจจะลองใส่ใบอื่นมาเพิ่มก็ได้นั่นเองนะฮะ หรืออย่าง Scarlet Spider ก็โอเคเนาะ สีแรดก็ไม่ได้แย่นะ หรือมาลาคิด แต่มาลาคิดผมคิดว่าเฉยๆ หรืออะไรดีที่ใช้ได้อีก War Machine หรือพวกที่ตัวใหญ่ๆอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ ก็ลองดูแล้วกันนั่นเองนะ หรือขอ Obsidian นะ เพราะว่ามี 1G ค่อนข้างเยอะเนาะอ่ะ ได้ลองเล่นแล้วนะ ก็ถือว่า โอเค แต่ว่าอย่างที่บอกนะ ขัดบอทหนักๆ ก็เล่นไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ มี deck เต็มมาอยู่ 2-3 deck เนาะ คือแบบ โทรศัพท์ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ อัดแล้วมัน แอปมันเป็นอะไรไม่รู้ชอบหลุดเนาะ งงมาก หลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะแบบ โอ้โห ขึ้นเลยนะเมื่อกี้ปี๊ดเลย ข้อเสียอย่างหนึ่งของนัวที่ได้ลองมาก็คือ แค่นั้นแหละ โดนกิน Goblin Hobgoblin มาก็ไม่ชอบสักอย่างเนาะหรือโยน ก้อนหินโยน พวก 1G อะไรพวกนี้มาไม่ค่อยชอบแต่ว่า 1G อันพอรับได้ไงอย่าง Acid Arrow หรือโยนThe Hood มามันยังพอทนไหวไง ซุปเปอร์ฟรุ ชาเวส ได้ได้อิเล็กตราชาเวชันโดนแล้วสินะ เพิ่มจี้เข้าไป King It 3 เขายิงมาแล้วก็ยิงกลับได้เนาะ โอ้ ก็จะมี2เนาะ จีอย่างล้น เดี๋ยวมาน้ำเป็นศูนย์ยังพอคุยกันรู้เรื่องนะฮะ แล้วก็โยน อิเล็กตรามาแล้วใช่ไหม มันใช้หลังการ์ดเดียวกันดูไม่รู้เรื่องว่าใบไหนใบที่ดึงมาใบไหนไปของเรา โดน โอเค ตอนนี้สำหรับเรามีอยู่ 5G เนาะ8 พอดีถ้านัวมาก็นัวลงขวามันจะทำให้ เสกบอร์ดได้ โอ้ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม มันเสียมากเลยนะ เสียเรามากเลย ไม่ใช่ข้อดีกับเราเลยนะเด็กมันทำให้แบบยากมากในการเล่นจริงๆนะ1 2 3 4เกินแล้วเนาะ แต่คิดว่ายังไงก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีแล้วปะ เพราะมันเกินมาเยอะแล้ว คือแบบไม่ชอบโดนขัดอะไรสักอย่างเลยโอ้ฝั่งตรงข้ามลงอย่างนี้แพ้เลย คือแบบบอร์ดมันข้ามโดน ยุ่งยากกับบอร์ดอะทำให้ และเกมมันมีพื้นที่แบบกระลอกงี้อะไรพวกนี้มาแบบโอ้โหยิ่งคิดเยอะเนาะ ก็ถ้าเพราะได้ลองจริงๆได้ลองมาหลายตาแล้วนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะ คลิปมันหลุดไปเนาะก็ ถ้าคิดว่าไม่ได้อยากจะเล่นนัวจริงๆคุณพ่อคิดว่าเก็บโทเค็นไป สัปดาห์หน้าเล่น Prowler ดีกว่า Prowler ได้เล่นจริงๆ Prowler เก่งเพราะว่าเล่นกับ Move แล้วมันเสกแถวอะไรทิป gadget ป่ะทิป2หรือทิป gadget ทำให้มัน deck มันดีมากเลยนะ gadget มันเก่ง แล้วมาเล่นกับ Move เนี่ยก็ต่อให้ไม่เล่นกับ Move มันก็เก่งเพราะว่าเล่นกับ Move มันทำให้ gadget กลายเป็น0แต่ว่าถ้าไม่เล่นกับ Move gadget มันจะเป็น1นั่นเองเนาะโอเค นัวมาเอเล็กตรามา สวยหมด ตัวมา ก็ขาด4จี้สักตัวหนึ่ง turn 3ลงตัว turn 4ลง4จี้ turn 5ลงนัวคู่เอเล็กตราได้เนาะ เนี่ยเป็นซะอย่างนี้นะ อ่ะ ลงโอดีนไหม 5 5แล้วก็ลงทองก็จะเป็น8พอดีเนาะ แล้วก็ turn 4ลง noir ได้โอเค อือฮึ โอเคตื่นรู้ Spider Sense Spider Sense กระดิกนะตื่นรู้ ลง noir ลง noir นี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงคอนซ้ายคู่กับโอดีนเนาะ 8รวมกันเป็น8พอดีสืบมาแล้ว ผมสืบมาแล้วฮะ ได้เบต้าเรย์ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง อันนี้โอเคนะตอนนี้ถือว่าดี อู้ not bad at all ต้องลงไหม ลงไหม วอชิงตันดีซี โอ้ ก้อนหินคุ้มๆ หวังว่าจะไม่โดนขัด ก้อนหิน โอเคชนะเนาะ โยเนียกลับมา Stormbreaker เพราะเบต้ามันใหญ่ไง แล้วก็ได้โล่ได้ค้อนอีกอันนึงแล้วก็ Stormbreaker อีกทีหนึ่งนะ จึง แอนจึง เบต้านี่คุณพ่อเพิ่งได้ art ใหม่มาวันนี้นี่เองนะ ฮะ ต่อให้นายมีไอ้นั่นนายก็ไม่ใหญ่กว่าเราไปหรอก โอ้ตอนนี้ noir แบกนะ noir ทำได้ดีนะจั่วเทพด้วยนะจั่วได้ค้อนพอดีแต่ยังไงกลางก็ชนะอยู่แล้ว ต่อให้ไม่ลงค้อน กลางก็ได้อยู่แล้ว โอเคเห็น combo แล้วนะฮะกับ combo ได้ค้อนนะถือว่าดีนะดีนะดีกว่าที่คริสหลังจากตอนที่แล้วนี่เหงาซึมซึมนะซึมซึม ซึมเศร้า เป็นซึมเศร้าซึมเหงาซึมเซ็งนะ อีก deck ที่เตรียมไว้ให้มัน แน่นอนว่า deck ที่คุณพ่อชอบอีกหนึ่ง deck แต่ว่าตอนซีซั่นนี้มา2อาทิตย์แทบจะไม่ได้หยิบมันเลยนะกับ deck ซอมบี้นั่นเองนะครับคุณพ่อ คิดว่าซอมบี้ก็เป็นหนึ่ง deck ที่เล่นกับ ไอ้เจ้า noir ได้นะ Spider-Man Noir อ๋ออันนี้มัน Ongoing Ongoing ก็เป็นหนึ่ง deck ที่เตรียมไว้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าขอลองซ้อมๆดูก่อนสัก2ตานะฮะ หวังว่าพี่จะไม่หลุดอีกนะฮะ เพราะว่าซอมบี้อ่ะมันมี 2G เยอะทำให้เราค่อนข้างคุมคอร์สในการเล่น noir ได้ แถมคุณพ่อใส่ ไอ้นี่ superior ด้วย ก็เลยน่าจะทำให้ deck มัน flow ขึ้นมาพอสมควรเนาะ ขอลองดูก่อนละกันนะ ซอมบี้อย่างที่เห็นนะผมว่าซอมบี้โครงเก่ากึกที่เล่นกันอยู่ตอนนู้นอยู่เลยนะ ซอมบี้โครง buff ซอมบี้แต่แอนแมนเนาะ อันนี้ค้างอะไรนี่ มันอัปเดตนะคุณพ่อก็อัปเดตเสร็จแล้วคุณพ่อก็เข้าเกมเลย มันไม่ได้เหมือนกับอีกเครื่องหนึ่งในโทรศัพท์เนาะในโทรศัพท์คุณพ่อยัง ทิ้งช่วงให้มันนับนู่นนับนี่นะนี่มันแบบอัพมาแล้วก็เล่นเลยมันก็ เออเออเบื่อเบื่อหน่อยนะ ซอมบี้ใน meta move นะ หรือว่าในเรียกว่า meta Shadow King ทั้งหมดทั้งมวลในเดือนนี้แท้ Shadow King เกือบทุกใบในเว้นอาทิตย์หน้าพาวเลอร์นะฮะ โฆษณาเพนนี่แบบหลอกหลอน แล้วก็ไอซอมบี้ horde มันเป็นแค่ 1G เอ้ยมัน 0G ทำให้มันง่ายขึ้น เอ้ยยะ เขาเล่น move 6 7 8ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้เล่น <laughs> น่าจะไม่ได้เล่นไอ้นี่แหละ ต้องไปแล้ว เราต้องไปทางซอมบี้แล้ว ต้องไปทางฮักซะแล้วนะฮะ เราต้องไปทางฮักซะแล้วนะฮะ ลาก่อน ลาก่อนนัว สวัสดีฮอก สวัสดีมากฮอก ขวาปล่อยเลยนะ อ๋ออย่างนี้เล่นขวา ถ้าอย่างนี้ก็ ข้าม turn หนึ่งได้นะยอม เพราะว่า ซ้ายเราโคตรใหญ่อะยังไงชนะอยู่แล้ว เพราะว่า ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวนี้ชางฉีมันยิงเป้าเดียวแล้วไงเขาต้องใส่ชางฉีเรา3ตัว แต่ดูทรงแล้วฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นไอ้นี่นะ deck Tribunal นะ เอ้า แล้วทำไมก้อนหินไม่หายอ่ะ โอ้ มันเปลี่ยน locate ปวดหัวเลย มันเปลี่ยน locate ไม่ทุบก้อนหิน โอ้ my god โดนแล้ว โดนเหลี่ยม Iron Fist มาละ Tribunal เป็นอีกหนึ่ง deck ที่คุณพ่อก็เล่นช่วงหนึ่งนะ แต่ว่าช่วงหลังมาไม่ค่อยได้เล่นนะ <laughs> เพราะว่า มือเน่าในการที่จะเล่น deck นี้นะ น่ายังไงก็ได้ไทบูไทไท Living Tribunal ขึ้นมือแล้วมั้ง ขนาดนี้ละ ใหญ่สุดมันจะเป็นโอ้ไม่ได้ด้วย ใหญ่สุดมันจะเป็นคู่นี้ แต่น่าจะใหญ่สู้ไม่ได้นะ เขาลง Tribunal เอ๊ะแต่จริงๆมันน่าลุ้นอยู่นะ แต่ก็ไม่น่าไหวนะ เพราะว่าต้องเลนละ 4เลนละ20น่าจะสู้ไม่ได้นะ ก็จริงๆ ตอนนี้คุณพ่อให้คะแนนค้อนค่อนข้างเยอะนะ ค้อนค่อนข้างดีนะ แล้วก็อีกอันนึงคิดว่าดีก็คือ ongoing พ่อคิดว่าน่าจะ work เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อลืมเปลี่ยน deck ลืมเปลี่ยนการ์ดคุณพ่อว่าจะใส่แซมเข้ามาอีกใบหนึ่ง เพราะว่า มันมีไอ โกไลแอดไงมันต้องใส่แซมนะคุณพ่อลืมมันเพราะถอดแซมทิ้งออก <laughs> เดี๋ยวดูซอมบี้อีกตาหนึ่งนะว่าจะไหวไหม ถ้าไอ้นี่ลองไปเล่น ongoing แต่ว่าตอนนี้ให้ค้อนถือว่าเป็น first priority ในการเล่นนะ เก่งดี เพราะว่า ค้อนมันมี2 win con อันนี้ทั้งหมดแบบทั้ง3 deck ที่จะทำอ่ะมันกลายเป็นมี2 win con แต่บอกว่า2 win con ไหม ต้องบอกว่านัวมันเป็นตัวเสริมใน deck มากกว่าเนาะทำให้ deck มัน เล่นอะไรได้บ้าง flow ขึ้นมาบ้างเนาะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะพื้นที่เด่นปะ ถ้ามันจะขนาดนี้ ลง Surge เนาะลง Scarlet Witch ขวา อ๋อคาซามันเปลี่ยน คาซามันเปลี่ยนไอ้นี่เหรอ มันเปลี่ยนรูปมิน่าล่ะคุณพ่อว่า ไม่คุ้นหน้านะ โอ้ยโดนอีกแล้ว อ๋อ Scarlet Witch โอ้ my 5 จี้ 5 6 7 5ถ้าเราจะเล่นนะต้องลงตรงเนี้ย แพ้กลางแหละแน่นอน แถม ซอมบี้โง่อีกต่างหาก โอเค แต่อย่างน้อยมันยังมาขวาให้เรา noir ไม่มา noir ไม่มา ถ้า noir ไม่มาเราเปลี่ยนท่าเล่นเลยนะ เพราะว่าไม่คุ้มที่จะเล่น noir แล้ว ถ้า noir ไม่ขึ้น Exit ไอ้นี่มาไหม โอเค ซอมบี้ใจแอนแมนมา Activate แล้วก็เล่นคอมโบเดิมเนาะ จะเป็นแกรนมาร์แล้วก็ใช้ Absorbing นะฮะ แต่ว่ามันต้อง Absorbing มาก่อนแล้วก็แกรนมาร์ ลบไปอีก2สุ่มใช่ไหม ย้ายการ์ด1ใบแบบมันสุ่ม โอเค ย้ายไปไหนน่าจะชนะกลางอยู่ดี หรือเปล่า โอเค แอนแมน คอมโบเดิมเลยเนาะ ชีโฮก ชีโฮกยังไม่ชนะขวาเลยคิดดู <laughs> ก็ คิดว่ายังไงคอมโบเนี้ยของ ซอมบี้ใจแอนแมน คอมโบอีแกนมัดอัพซอบินเนี่ย ยังไงก็เป็นคอมโบใหญ่สุดของมันอยู่ดีเนาะ โคตรใหญ่ noir ไม่ได้ลงเลยเนาะ ก็ยังไงดี ลอง ongoing สัก deck นึงก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะนานเกินไปเนาะ เดี๋ยวจะค้างอีกอะไรอีกนะ ongoing ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่คุณพ่อคิดว่า เหมาะอยู่เพราะว่าอะไร เพราะมันมี Iron Man Iron Man อะไรอีกอะ Ant-Man กัปตันเฉยๆนะ คาเทอร์มีคาเทอร์อีก ก็คุณว่าใส่ฮาวเวิร์ดมา เพิ่ม1 จี้ คุณว่าลองเล่นกับ Astral Projection ดูไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า แล้วก็ อยากจะใส่เพราะว่าใส่โกเลตอย่างที่บอกนะคุณพ่ออยากจะใส่ไอ้นี่เพิ่มเข้ามา แซม ทำไมกดไม่ได้ บ้าบออีกแล้ว เข้าไปที่สบายใจนะ เข้าไปอ่ะ เกมมันมากเลยนะวันเนี้ย แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ อ๋อแล้วก็เพิ่มใบใหม่เนาะใบใหม่ก็คือ Spider-Man นั่นเองนะฮะ โอเค noir เพิ่มพี่ noir มาก็ คุณพ่อคิดว่าเด็กนี้น่าจะยากข้อเสียมันคือนับเลขยากเพราะว่า มันต้องลง2 1 2กลายเป็น3แล้วก็ลง3มันเป็น6แล้วต้องลง2ทีนึงมันจะถึงเป็น7 8ซึ่งมันยากนะอันจะเป็น3 2ตัวแล้วก็2ใบหนึ่งอย่างนี้มันจะน่าจะง่ายกว่า ก็นั่นแหละนะฮะมันตามนั้นนะ ใส่ Astral Projection มาไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่าถ้าใส่ Ongoing แทนไปหมดเลยก็น่าจะได้นะความจริง ก็น่าจะลองสักตาหนึ่งนะ วันนี้ก็อย่างน้อย noir ได้ลง1ตาถ้วนนะ ยากมากเลยนะ ลง noir เนี่ยคือถ้าเล่นมานึกว่ามันลงยากสุดแล้วอาจจะเป็นเพราะว่า คู่แข่ง เล่นโยนเดี๋ยวนี้มันมีการ์ดโยนมาเยอะพื้นที่อะไรพวกนี้อีก เนาะ ก็วันนี้เกมมันเออด้วยเบอร์ด้วยก็ตามนั้นนะฮะ โอ้ หายไปอีกเนาะ ไม่แปลกใจนะเกมมันกระตุกมากเลยคืออัปเดตแล้วมันอะไรอะไรไม่รู้มันบอกว่าตอนเข้าเกมมันบอกอะไรนะบอกว่าจะโหลดระหว่างเล่นอีก500เมกแต่ว่าถ้ามันโหลดมาเนี่ยน่าจะเกินแล้วนะน่าจะเป็นกิกนะ500เมกเนี่ย คือโหลดอะไรไม่รู้ที่แยะ ทำให้เกมมันกระตุกกระตุกกระตุกเนาะหลุดไปแล้ว1คน โอเคมาใหม่ ก็ อยากจะ stream ในคอมนะแต่ว่า ก็เหมือนเดิมนะคอมคุณพ่อยังคอมงักๆอยู่นะก็ยัง stream ไม่ไหวนั่นเองนะฮะ โอเค แรงใกล้ๆกันนะ แค่เราหายใจเราก็หลุดไปที่ 4,000 แล้วนะ Harvard the Dog นัว ก็ตอนนี้โล่มันเป็น0เนาะ นัวไม่โดนนับอยู่แล้วงั้นนัวลง turn 5อยู่แล้ว ก็ลงเป็นคาร์เทอร์ แล้วก็ลงนัวได้เลยเนาะ turn 5โอ้ my โอ้ my what is the man เกินไป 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 ตัวให้ยิงเยอะแยะนะ4แล้วก็ลงมูนสโตน เล่นไม่ได้นะ เพราะนัวลง turn นี้ไม่ได้แล้วก็ เล่นท่าอื่นไปเลยอะ เล่นสเปกตรัมไปเลยก็ได้นะความจริง ลงเป็นคาร์เทอร์คู่กับ แซม ปิดด้วยสเปกตรัม โอเคล็อกเก็ตเขางูมานะ แซมเป็น0โอ้ เกินไป ลงได้เหรอนัวลงไม่ได้นะนัวจี้มันเกินนะ อย่างที่บอกนะขัดแบบโอ้โห ขัดแบบขัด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 กันขัดแข้งขัดขากันไปทั่วเลย คือแบบจะลงคาเทอร์ก็ลงไม่ได้ลงไม่ได้สักอย่างเลยคือแบบโอ้ บ้าบอนะ มาอีกสักตาหนึ่งนะ จะลงนัวไม่ได้จริงๆเหรอ จะลงนัวได้แค่ตาเดียวจริงๆทั้งคลิป <laughs> เกินไปนะ จริงๆ Extortion ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะ แต่ว่านั่นแหละนะ ลอง test deck ดูนั่นเองนะ อ่ะ มาตาสุดท้ายจริงๆแล้วนะฮะ เกมวันนี้